เดี๋ยวก่อนนะ นี่ตัวกูเป็นไรวะเนี่ย <laughs> ตัวกูเป็นไร โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะอยู่สู่รายการ VictoryCast นั่นเอง รายการนั้นให้คุณเรียนรู้และสนุกพร้อมเราอยู่ผม VictoryCast นั่นเองเขียนตั้งกองรับชมคือเกม Minecraft นั่นเองเย้แล้วก็วันนี้นะฮะเราจะมาเล่น parkour กันอีกแล้วเช่นเคย ซึ่ง map นี้นะฮะมีชื่อว่า หนึ่ง HP นั่นเองนะครับนั่นหมายความว่าเวลาเรากระโดด parkour ภายใน map นี้นะครับเราจะมีเลือดแค่ หนึ่ง หลอดเท่านั้นนั่นเองโอ้ถือว่าค่อนข้างจะโหดน่าดูเลยนะครับและอันนี้ก็จะเป็นจุด spawn ของ map นี้นั่นเองนะฮะสำหรับใครที่ไม่ได้ดูคลิปกระโดดคลิปที่แล้วนะครับสามารถทำการกดด้านบนขวามือได้เลย เพื่อทำการดูคลิปที่แล้วนั่นเอง ซึ่งตอนนี้เขามีให้เราเนี่ยเลือกอยู่ทั้งหมด สี่ ฝั่งด้วยกัน <laughs> เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ About Me กันเลยดีกว่านะฮะข้อมูลเกี่ยวกับเขานะครับก็จะมีการบ่งบอกถึง Skype นะฮะแล้วก็ YouTube Channel นะครับแล้วก็มี Facebook ด้วยนั่นเองโอ้สำหรับใครที่อยากติดตามเขานะครับก็สามารถดูได้เลยนะฮะต่อมาเอามาด้านซ้ายกันเลยดีกว่านะครับ About Map อ่า แมปนี้นะฮะอยู่ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดเก้า นั่นเองนะครับแล้วก็ max ผู้เล่นอยู่ที่ หนึ่ง คนด้วยกันนะครับเวลาในการเล่นสำหรับ map นี้อยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะฮะแต่เกิดผมเล่นแล้วก็ สิบ วินาทีก็เสร็จแล้ว <laughs> เราเล่นนะครับเออผมคิดว่ามันคงน่าจะใช้เวลานานมากกว่า สิบห้า นาทีแน่นอนนะครับต่อมามาดูเรื่องกฎกันนะฮะกฎเขาบอกว่ามีแค่อย่างเดียวนะฮะก็คือติดตาม map นะฮะติดตาม map อะไรสักอย่างนึงนั่นแหละผมก็ไม่มั่นใจนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปจุดสตาร์ทกันก่อนเลยดีกว่าอ่ามีการดาวน์โหลดนะฮะ map ด้วยนะฮะ loading map นะครับ welcome on the map หนึ่ง HP นะฮะเรามีอยู่ทั้งหมด สิบ เลเวลด้วยกันโอ้แล้วก็มีอะไรอีกไหมเอ่ยมีแค่สิบเลเวลอ๋อแล้วก็ในแต่ละเลเวลจะมีกล่องซ่อนอยู่อืมน่าสนใจมากฮะแล้วก็จะมี Find the button นะฮะเพื่อทำการกดข้ามวินต่อไปนั่นเองนะฮะโอเคอันนี้เป็น map ทดลองนะฮะก็น่าจะ easy เนี่ย map ทดลองไม่น่าจะไม่มีอะไรมากนะครับเออ easy จริงๆนะฮะปึ๊บโอเคครับและอันนี้ก็คือกล่องใช่ไหมอ๋อเนี่ยเราจะได้ขนแกะมานะครับเป็น map ทดลองนั่นเองนะฮะลงมาข้างล่างซิดูซิว่าปุ่มนี้มันจะอยู่ตรงไหนโอ้นี่อ่ะโหคุณผู้ชมปุ่มอยู่กันแบบโจ้งๆอย่างนี้เลย <laughs> โอเคครับมานี่คือเลเวลที่หนึ่งนะฮะอืมดูจากสภาพแล้วเราคงต้องกระโดดมาทางนี้นะฮะโอเคผมลืมบอกไปครับผมสำหรับใครที่มึงดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe นั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจผมในให้ตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองโอ้ map นี้ก็น่าจะ easy นะเลเวลแรกนะฮะโอเค แล้วก็ลงมาทางนี้มันมีแค่เลือดหลอดเดียวจริงๆนะเนี่ยคุณผู้ชมถ้าเกิดเรากระโดดสูงเกินไปเนี่ยมันก็เกรมเลยนะฮะโอเคอ่าเจอกล่องเลยฮะกล่องนี้ถือว่าไม่ได้ซ่อนมากจนเกินไปนะครับโอเคโอ้โหปุ่มก็เจอ ถือว่า easy มากเลยเนี่ยโอ้โหปุ่มโอ้เดี๋ยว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 อะไรวะโอ้มาถึงโดนลาวา <laughs> มาถึงก็โดนลาวาเลยนะฮะอ่าต้องกระโดดลงตรงนี้ใช่ไหมอืม easy ฮะคุณผู้ชมแล้วก็นะปึ๊บโอ้โหเลเวลที่สองมันก็อย่างนี้แหละฮะคุณผู้ชมโอเคผมเห็นปุ่มแล้วฮะปุ่มอยู่ตรงนี้แล้วกล่องละกล่องกล่องน่าจะอยู่ในนี้ละมั้งคุณผู้ชมใช่ไหมน่าจะใช่นะฮะโอ้อย่าโดนลาวานะเว้ยเฮ้ยโดนลาวานี่เกรมเลยนะครับนี่ไงโอเคครับตอนนี้เราก็ได้ขนแกะมาสองอันแล้วนะฮะปุ่มอยู่ด้านหน้านู้นใช่ไหมโอเคฮะเดี๋ยวก่อนนะโอ้โหต้องเดินแหวกลาวาไปซะด้วยนะครับโอเคฮะเลเวลที่สามโอ้โหมีสิบเลเวลผมคิดว่าน่าจะ easy น่าดูเลยนะฮะอันนี้คืออะไรกระโดดลงบ่อน้ำเหรอโอ้โห มึงจะ hardcore ไปไหนโอ้ จะ hardcore ไปไหนเนี่ยแล้วมันมีแค่หลอดเดียวเนี่ยคุณผู้ชมเออแม่มันเลยจะยากตรงเนี้ยนะฮะอุ้ยลงว่ะคุณผู้ชมเอาใหม่นะเดี๋ยวเราลองเล็งใหม่นะครับอ๋อมีสกอร์บอกด้วยว่าเรา death ไปเท่าไหร่ว้าวโอเคฮะอือหือน่าแจ่มแมวมาก <laughs> เอ้ยเอาให้ได้เดี๋ยวกันนะเอาให้ได้นะคุณผู้ชมฮึบ อึ๊บอือหือทำไมมันไม่โดนกลางมันโดนหน้าหลังซ้ายขวาหมดเลยนะฮะฮึบโอเคเฮ้ยโอ้โห มันต้อง easy เยี่ยมโอ้โห มึงมึงจะกินอะไรเยอะมากนั้นนะฮะเก้า death แล้วฮะคุณผู้ชมโอ้โห ตายแล้ว map เดียวเนี่ย map เดียวนะฮะเลเวลเดียวต้องบอกว่าเลเวลเดียวนะฮะไม่ได้ map เดียวโอ้โห เลเวลเดียวก็พาเราไป death สิบครั้งแล้วนะครับอึ๊บ โอเคอึ๊บโอ้โหเมื่อกี้มันเหมือนเหมือนกับว่าจะได้แล้วนะฮะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำไมนะฮึบนี่ไงโอ้โห map นี้มันมัน map โอ้ยได้แล้วเว้ยเฮ้ยโอ้ โหโอเคนะฮะกล่องก็น่าจะอยู่ในนี้แหละเนาะเออ map มันสร้างออกมาทำนองนี้นะครับโอเคครับอ่าได้มานะฮะนี่ขนแกะอันเลเวลที่สามนะครับแล้วปุ่มล่ะ ปุ่มจะอยู่ไหนเอ่ยปุ่มปุ่มหรือว่าด้านในหรือเปล่าเมื่อกี้ผมไม่สังเกตด้วยนะฮะไม่มีใช่ไหมไม่มีกันข้างๆแม่น้ำละมั้งคุณผู้ชมใช่ไหมเนี่ยมันมีอะไรด้วยนะฮะไม่ถ้าเกิดไม่ข้ามแม่น้ำก็นี่ไงโอ้อยู่นี่นี่เองนะฮะก็ถือว่าหาไม่ยากนะเออหายังไม่ยากนะฮะอันนี้คืออะไรเนี่ย ด่านแม่น้ำเหรอโอ้โห สาย dark เลยเนี่ย โอ้ด่านแม่น้ำงี้นะฮะแล้วกันนะโอ้โอ้ลงก่อนครับลงก่อนลงก่อนเราต้องหากล่องโอเคเจอกล่องแล้วหาออกซิเจนก่อนออกซิเจนมีไหมแถวเนี้ยมีไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีออกซิเจนอยู่มีออกซิเจนอยู่โอเคโอ้เกือบไม่ทันอ๋อปุ่มอยู่ตรงนี้เราต้องลงเอากล่องข้างล่างครับคุณผู้ชมโอเคอืมเปิดเปิดเรียบร้อยครับได้มาแล้วเลเวลที่สี่โอ้โหขึ้นมาขึ้นมาอืมทันนะเรียบร้อยฮะโอ้โหมาเลเวลที่ห้าแล้วนะฮะก็ถือว่า easy นะเออแต่ว่า score death เราสิบห้า เลเวลที่ห้านะฮะแต่ว่า score death เรานี่ไปสิบห้าแล้วนะครับโอ้โห อันนี้ต้องกระโดดสอง step หรือเปล่าฮะใช่เหรอสอง step เลยเหรออุ้ยไม่น่าจะได้มั้งสอง step เลยเหรอฮึบอย่างเงี้ยนะโอ้โหไม่ได้ฮะคุณผู้ชมพื้นที่ไม่พอแล้วก็ step เดียวอะ step เดียวนี่เราอาจจะต้องเล็งดีๆหน่อยนะฮะอย่างเช่นพวกตามตามขอบอะไรอย่างงี้นะฮะลองใหม่นะคุณผู้ชมฮึบอึบโอเคถึงแล้วเว้ยคุณผู้ชมอึบโอเคฮะโอ้โห easy สำหรับเรามากเพราะเราเคยเจอโหดๆมากกว่านี้แล้วนะฮะอ่าลงมาตรงนี้ฮะแน่นอนว่ากล่องแม่งต้องอยู่ในนี้แน่นอน <laughs> ทำเป็นโดมแบบนี้นะฮะแหม เดี๋ยวก่อนนะติดอะไรไว้เนี่ย ติดอะไรวะอ๋อ ติดไอ้นี่อ๋อโอเคมาตรงนี้ใช่ไหมแล้วกระโดดอ๋อกระโดดติดใช่ไหมฮึบโอเคแหมมีการหลอกล่อมีการหลอกล่อโอเคฮะต้องกระโดดกลับใช่ไหมฮึบโอเคแหม easy เหลือเกินนะฮะและปุ่มล่ะปุ่มอยู่ตรงไหนเอ่ยน่าจะแท่งนี้หรือเปล่าฮะปุ่มปุ่มนี่ไงโอ้โห พูดปุ๊บเจอปั๊บเลย <laughs> โอเคอะไรนะมีที่ยิงด้วยโอ้ my god มีที่ยิงด้วยแสดงว่าเราห้ามโดนนะฮะโอ้โห ลูกธนูโคตรเยอะเลยนะฮะโอเคนะฮะผมคิดว่าแบบนี้เนี่ยเราอาจจะเอาลูกธนูออกนะฮะโดยที่เราจะไม่ใช้ game mode เลยแต่ว่าเราจะเอาลูกธนูออกนั่นเองเพราะดูจากสภาพแล้วถ้าเกิดเราโดนนี่ก็น่าจะพาเราครั้งเดียวตายเลยนะฮะโอเคลงมานี้ฮะอ่าต่อโอ้โหพลาดเอาใหม่ฮะคุณผู้ชมเมื่อกี้ผมพลาดนะฮะมือมาลั่น <laughs> โอเคอ้าวแล้วอ้าวแล้วลงมาตรงนี้ได้ไงวะเนี่ยฮึบปึ๊บโอเคฮะอย่าโดนนะเว้ยโอเคแล้วเราต้องมาทางนี้ใช่ไหมอ่ามาทางนี้แล้วไปไหนต่ออ่ะ ลงแม่น้ำเลยได้ไหมแม่น้ำนี่ไงอ้าว อ๋อเอาบล็อกกั้นไว้ใช่ไหมโอเคถ้าเกิดบล็อกกั้นไว้แล้วเราจะกระโดดทางไหนล่ะคุณผู้ชมเออเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องดูอีกทีนึงนะฮะหรือว่ากระโดดลงฝั่งนี้หรือเปล่าเออเนี่ยตรงเนี้ยกระโดดลงได้ไหมได้ปะไม่ได้ไม่น่าจะได้ลงดูแล้วสภาพ damage น่าจะลดนะฮะโอ้มีใยอยู่ฮะคุณผู้ชมผมคิดว่าแน่นอนเลยต้องใช้ใยอึ๊บอือหือนึกว่าจะไม่ถึง <laughs> แต่ในที่สุดมันก็ถึงนะฮะอ่าเลเวลที่หกฮะถือว่าค่อนข้างจะ easy สำหรับเราเลยนะครับเราเคยเจอโหดมากกว่านี้แล้วโอ้โหกั้นหมดเลยนี่ว่าโอ้โห กั้นหมดเลย <laughs> โอเคฮะเดี๋ยวเราต้องหาอ้าว <laughs> เจอปุ่มมาดีเลยนะฮะแหมลองเดินสำรวจ map แป๊บเดียวนะฮะเจอปุ่มเลยนะครับโอเคนึกว่าจะมีกล่องเพิ่มเติมนะฮะแต่ว่าก็ไม่มีแล้วใช่ไหมอ่างั้นเราไปเลเวลที่เจ็ดเลยนะครับโอ้มีไฟด้วยว่ะคุณผู้ชมโอเคเร็วกันนะ อ๋อนี่เลเวลที่เจ็ดใช่ไหมโอเคเราเก็บเลเวลที่หกมาแล้วนะฮะโอ้โหไฟนี่ดับได้ไหมดับดับได้เปล่า ดับได้ไหมไม่ได้นะฮะดับไม่ได้จริงดิไม่ได้นะฮะแล้วเราจะกระโดดลงไปตรงไหนอะกระโดดลงไปตรงนี้ผมคิดว่า damage ลดนะฮะฝั่งนี้เหรอ ลดแน่นอนดูจากสภาพแล้วนะฮะต้องมาไอ้ม่วงๆนี้แน่เลยอะกระโดดข้ามไปฝั่งนู้นเหรอ แล้วข้ามไปฝั่งนู้นปะหรือว่ากระโดดมาทางนี้ฮะแล้วก็กระโดดลงตรงนู้นเออเดี๋ยวเราค่อยดูกันอีกทีนึงนะฮะแต่ถ้าเกิดหอคอยเนี่ยมันอันนี้สูงสุดใช่ไหมและอันนี้รองลงมาแล้วนั้นต่ำสุดนั่นหมายความว่าเรากระโดดตรงนี้ปุ๊บเราต้องหาทางไปทางนู้นให้ได้นะฮะดูจากสภาพเลยนะเพราะรูปทรงแมปเนี่ยจะออกมาประมาณนี้นั่นเองนะฮะปุ๊บไม่ถึง <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ไม่ถึงไม่ถึงโอเคฮะโอ้โห ถ้าเกิดโดนไฟนี่จะว่าไงไปเนี่ยฮึบอึบถึงไหมโอ้ยไม่ถึง <laughs> ไอ้ไฟนี่มันเกะกะเหลือเกินคุณผู้ชมทุบได้ไหมเนี่ยทุบไม่ได้ด้วยนะฮะโหมันเกะกะจริงฮึบอึบ โอเค อ้าว <laughs> อะไรวะทำไมตายเฉยเลยอ่ะโห เมื่อกี้เหมือนว่าจะได้แล้วนะคุณผู้ชมฮึบ yes โอ้โหถึงแล้วเว้ยโอ้โหข้ามไปฝั่งนู้นเหรอน่าจะใช่นะฮะแล้วก็มาตรงนี้ใช่ป่ะที่ผมพูดนะฮะเพราะว่าเราต้องมาฝั่งนี้ก่อนอันนี้สูงสุดอันนี้ระดับกลางและอันนี้ระดับต่ำนะฮะนี่ไงมองปุ๊บเจอปั๊บเลย <laughs> โอเคแหม easy เหลือเกินนะฮะเอ๊ะทำไมไฟมันดับไม่ได้วะถ้าเกิดดับได้นี่ผมคิดว่าน่าจะ work ที่สุดเลยนะครับโอเคมีทางเข้าสองอันปะโอเคมีสองอันนะฮะงั้นเรามาลองดูฝั่งนี้โอเคฮะได้กล่องนะฮะเป็นเลเวลที่เจ็ดนั่นเองนะฮะและอันนี้ก็น่าจะเป็นปุ่มปะไหนดูสิโอ้ปุ่มอยู่ข้างบนฮะเดี๋ยวก่อนนะกระโดดนี่มันอ๋อมันกระโดดข้ามรั้วไม่ได้นี่ว่าต้องกระโดดข้างๆนะฮะโอ้ติดบล็อกข้างบนด้วยเหรอฮึบโอเคครับปึ๊บฮึบโอเคเฮ้ย easy ว่ะ easy ว่ะโอ้โห โอ้ว้าวได้แล้วฮะโอเคได้แล้วครับโอ้แป๊บเดียวได้ไปสามสิบสอง โอ้ยตายตายตายสกอร์ผมนี้ย่ำแย่มากนะฮะทำไม death เยอะขนาดนี้เนี่ยโอ้โหนี่แค่เลเวลเท่าไหร่เองเลเวลเจ็ดใช่ไหมอืมโอเคฮะปึ๊บโอเคครับอ๋อตกงี้น่าจะไม่ลดใช่ไหมอ๋อเมื่อกี้อาจจะเป็นเพราะว่าเราตกจากที่สูงไงอืมเดี๋ยวก่อนนะทำไมมันไปไม่ได้อะ แล้วเมื่อกี้เราเราไปได้ยังไงอ๋อไปได้แล้วฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนนะอย่าตกนะเว้ยฮึบเนี่ย อะไรวะ ตกได้ไงวะเนี่ย โอ้ยตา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 ยแล้วก็นะตกแค่นี้เองอ่ะคุณผู้ชมฮึบ พลาดว่ะเอาใหม่เอาใหม่ โอเคครับเอาใหม่ครับฮึบฮึบ ปึ๊บโอ้โหมันเกาะไม่ถึงว่ะคุณผู้ชม เอาใหม่ฮะอ่าเอาใหม่เอาใหม่ แล้วกันนะต้องเล็งดีๆฮะเล็งดีๆเป้าหมายเป้าหมายฮึบฮึบ yes โอ้โห ได้อยู่ได้อยู่นะฮะเอาให้ได้นะเว้ยเอาให้ได้โอ้โหผมอยากจบแล้วนะเลเวลนี้ <laughs> เลเวลนี้มันเกรียนอะโอ้โหแล้วมันเกรียนตรงนี้ด้วยนะฮะ แหม่ตกจากที่สูงตกแค่นิดเดียวเองนะเออเลือดลดเลยนะฮะถึงกับตายเลยทีเดียวนะครับนั่นหมายความว่าเราห้ามพลาดเลยใช่ไหมปึ๊บโอเคฮะห้ามพลาดเลยใช่ไหมได้จัดไปห้ามพลาดฮึบโอเคไม่พลาดเว้ยเฮ้ยรอบนี้ไม่พลาดว่ะเดี๋ยวก่อนนะปุ่มถึงยังอ่ะ ปุ่มถึงพอดีเลยนะฮะแหมลองยื่นยื่นแขนดูก็ถึงพอเลยนะครับอ๋อมันต้องไปสีเหลืองก่อนนี่ว่าโธ่ sorry ฮะคุณผู้ชมผมก็พลาดนะฮะรีบไปหน่อยโอเคครับแล้วก็มาสีม่วงนี้ใช่ไหม ปึ๊บโอเคอันนี้น่าจะ easy ดูนะฮะโอเคแล้วก็สีส้มนะครับพอสีส้มแล้วไปทางไหนได้ไปเนี่ยทางนี้ก็ได้นะโอ้ยทางนี้เจอกล่องพอดีเลยฮะงั้นมาทางนี้ดีกว่านะครับโอเคได้กล่องเรียบร้อยฮะเลเวลที่แปดนะครับต่อไปเราก็ต้องตามล่าหาปุ่มนะฮะเอปุ่มมันอยู่ตรงไหนวะตรงนี้หรือเปล่าเมื่อกี้เราดูฝั่งนี้แล้วใช่ไหมปุ่มปุ่มไม่ใช่นะฮะปุ่มในน้ำหรือเปล่าวะอ๋อในน้ำไม่มีนะฮะตรงนี้หรือเปล่า เนี่ยโอเคครับเจอเป็นที่เรียบร้อยนะคุณผู้ชมเลเวลที่แปดนะครับโอ้ final ว้าวโอเคฮะอันนี้คือเลเวลที่เก้าเลยใช่ไหมคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชม โอ้ยมันมีธนูด้วยนะฮะโอ้ตาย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 เราจะถึงไหมวะเนี่ยโอ้นี่คือเราต้องกระโดดแล้วก็หักซ้ายเลยเหรอโอ้โอเคฮะฮึบอืมอือหือเฮ้ยโดนว่ะ โดนอ้าวเดี๋ยวก่อนนะ <laughs> ลูกธนูไม่มีโอ้ easy ไปนะฮะรอบนี้นะครับฮึบโอเค แล้วก็โดดไปไหนน่ะลงน้ำปะตรงนั้นน่ะน้ำน้ำน้ำน่าจะเยอะนะฮึบใช่ปะเฮ้ยนี่ไงโอเคฮะโอ้โห final ก็ final เถอะ <laughs> นะแหมโชคดีเหลือเกินครับคุณผู้ชมที่ลูกธนูไม่มีนะฮะอาจจะเป็นเพราะว่า map bug นั่นเองนะครับแต่ผมก็เล่นถูกเวอร์ชันนะเออก็เขาบอกเวอร์ชัน หนึ่งจุดเก้า ผมก็เล่น หนึ่งจุดเก้า นะครับโอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ขนแกะเลเวลที่เก้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะแล้วก็อันนี้เป็นปุ่มอันสุดท้ายนะฮะกดเข้าไปเลยเย้ อะไรวะเนี่ย มีการบอกด้วยนะฮะเลเวลหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าโอเคนะฮะเขาบอกว่าอะไรอะ iron คืออะไรวะเนี่ย iron นะฮะเดี๋ยวก่อนนะกดปุ่มนี้ปุ๊บ แล้วยังไงต่อ <laughs> แล้วยังไงต่อ <laughs> แล้วยังไงต่อวะเนี่ยเขาบอกว่าอะไรก็ไม่รู้อะคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนนะ แล้วแล้วไงต่อ แล้วกันนะ คือไงคือเราต้องโยนบล็อกไปเหรอ ป่ะ อย่างนี้เหรอหรือว่าไงคุณผู้ชม เออผมก็งงเหมือนกันนะฮะ เออเว้ยแล้วอันนี้เราจะออกได้ยังไงอะ ออกไม่ได้งั้นเราก็ทุบทุบได้ไหมเออทุบได้ <laughs> ทุบได้นะฮะอ่าเอามาเปิดกันเลยนะฮะเย้ the end <laughs> โอ้ยแมปนี้เล่นงงเหลือเกินนะฮะเดี๋ยวก่อนนะนี่ตัวกูเป็นไรวะเนี่ย <laughs> ตัวกูเป็นไร โอ้ตายตายตายมีโอมีอิโมจิด้วยนะฮะแบบนี้เหรอโอ้รู้สึกตื่นเต้นนะฮะเขิน <laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมีประมาณนี้นั่นเองนะฮะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมแล้วก็ชอบแบบนี้ก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์หรือถ้าอย่าลืมติดตามหรือกด Subscribe นั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมในการติดตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองก็วันนี้ VictoryCast ขอลาไปก่อนละกันโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ